สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้ก็เป็นวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 นะครับ กับผมก๊อฟเกษมจันทร์ไพศาลนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาอัปเดตภาพรวมการลงทุนประจำวันกันนะครับ สำหรับวันนี้เองเนี่ยนะครับ ในส่วนของภาพรวมตลาดต่างประเทศเช้านี้เองก็จะเป็นลักษณะของการที่เขียวสลับแดงและ sentiment ไม่ได้ชัดเจนมากมายเท่าไหร่นักนะ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ตอนช่วงแรกปรับตัวดีดขึ้นไปก่อนเลยค่อนข้างไกลนะครับ หลังจากที่การประชุมตัวของหลังจากที่ตัวเลขนะครับ GDP ของสหรัฐเนี่ยนะครับออกมามากกว่าที่ตลาดคาด เป็นการประมาณการครั้งที่2นะครับ ของตัวกระทรวงพาณิชย์นะครับออกมาเนี่ยไตรมาส 3 อยู่ที่ 5.2% นะฮะ จากเดิมเขาคาดไว้อยู่ที่ราวโซน 4.9 4.8% เนี่ยนะครับมากกว่าที่ตลาดคาดด้วย ตลาดคาดว่ารอบนี้น่าจะออกมาเพิ่มขึ้นที่ 5% สุดท้ายก็ออกมา 5.2% ดีมากๆเลยนะครับภาพรวมโดยรวมทุกอย่างเชื่อว่าโอเคนะฮะในระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยตรงนี้ได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมนะครับจากการลงทุนของภาคเอกชนและการใช้จ่ายของภาครัฐบาลที่มากขึ้นนะหนุนภาพรวมของตัว GDP สหรัฐให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นโตเด่นนะครับทีนี้เรามาดูตัวของอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นภาพรวมที่ดีก็คือตัวของ US Bond Yield เนี่ยลักษณะของการปรับตัวลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เป็นลักษณะที่ดูดี แต่สุดท้ายตลาดเองเนี่ยดาวโจนส์เองกลับมาปิดในทิศทางที่แบบบวกเล็กน้อย เพราะว่า มีเจ้าหน้าที่เฟดนะครับท่านหนึ่งนะครับออกมาพูดนะก็คือเป็นประธานเฟดสาขาริชมอนด์นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่ได้เชื่อนะว่าเงินเฟ้อมันอาจจะลงไปแบบถึงกรอบเป้าหมายที่ 2% ได้เนี่ยโอกาสมันยังยากอยู่ แล้วเขาก็มองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะนะครับถ้าเงินเฟ้อมันขึ้นมาอีกทีนะ เอ้ยเขาก็อยากที่จะให้เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นมันเลยทำให้ตลาดเองเริ่มกลับมากังวลว่าสุดท้ายแล้ว เฟดจะเอายังไง ซึ่งผมก็ยังมองเหมือนเดิมว่าคงจะคงไปแล้วแหละคงไม่ได้เป็นลักษณะการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ตลาดก็จะไปมองดูซิว่าถ้าแบบนี้เดี๋ยวดูซิว่าตัวเลข PPI จะออกมาเป็นไงตัวเลขเงินเฟ้อต่างๆจะออกมาเป็นไงบ้างนะเพื่อคาดการณ์เฟดอีกทีนะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่มันมีทั้งเฟดบางท่านที่สนับสนุนบอกว่าโอเคเนี่ยขึ้นจบแล้วกับมีเฟดอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่า ขึ้นยังไม่จบต้องรอดูก่อนต้องรอดูตัวเลขในสถานนี้เนี่ยมันสะท้อนได้อย่างครับถึงแม้ว่าเราเชื่อว่า เฟดจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วแต่ก็สามารถเชื่อได้ว่าการคงอัตราดอกเบี้ยมันอาจจะเลี้ยงไปได้นาน นะครับหรือนานกว่าที่ตลาดคาดคือในต้นปีหน้าเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่ลงด้วยซ้ำไตรมาส 2เนี่ยอาจจะไม่แน่นอนอาจจะไปลงจริงไตรมาส 3ไหมก็ต้องรอติดตามดูกันอีกที นะครับ แต่ประเด็นที่ช่วยมาตลาดได้นิดนึงคือเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะครับราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะครับเมื่อคืนนี้พยายามที่จะมีจังหวะของการ rebound ขึ้นมาวันนี้ก็จะมี Key Event โดยการที่ ติดตามในเรื่องการประชุม OPEC Plus นะครับก็ผมเชื่อว่า วันนี้การประชุมนโยบายใหม่ๆคงไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มเติมแต่จะเป็นลักษณะการคุมเข้มมากขึ้นเพราะว่าตัวนโยบายการคงนะครับหรือว่าลดตัวของกำลังการผลิตน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆก็ถือว่าเยอะแล้วพอสมควรแต่ว่ากลุ่มประเทศในสมาชิกเองเนี่ย เขาไม่ค่อยได้ทำตามที่เขาตกลงกันไว้เท่าไหร่ ซาอุก็เริ่มฉุนแล้วแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ในช่วงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าซาอุเองก็คงเป็นไงฮะ คุมเข้มให้มันมากขึ้นครับราคาน้ำมันเองก็มีจังหวะของการที่จะพยายามฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงสั้นแต่ก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าถ้ายังไม่ผ่าน 80 ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการ sideway นะอยู่ในกรอบ 72 ถึง 80 เนี่ย sideway ค่อนข้างไปแบบนี้แต่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับก็อาจจะโดนตบใหม่ทีฉะนั้นหุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้อาจจะมีจังหวะของการ rebound กลับบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นการ rebound ให้ท่านไปเข้าซื้อหรือเล่นเป็นการ rebound เพื่อลดของนะครับอันนี้ก็ต้องดูไว้นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้การรายงานตัวเลข GDP ตัวเลขเศรษฐกิจไทยเนี่ยกนง.คงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามคาดนะครับแต่สิ่งที่ดูไม่ดีเลยคือการปรับลดเป้าปีหน้า นะครับแม้ว่าจะมีรวมและไม่รวม Digital Wallet เองแต่ก่อนหน้านี้คาดว่าอยู่ที่ 4.4% ตอนนี้ลงมาเหลือนิดเดียวนะฮะปีหน้ามี Digital Wallet ก็ให้แค่ 38% นะพอปีต่อไปถ้าไม่มีนโยบายอะไรเพิ่มเติมอยู่แค่ 2.5% นะครับตัวเลขหลายๆตัวเองไม่ได้มีความแบบฟื้นตัวขึ้นโดดเด่นเท่าไหร่มากนักนะครับการบริโภคของภาคเอกชนเนี่ยนะครับปีหน้า 4.5% น้อยกว่าปีนี้ด้วยซ้ำนะครับคือแบบภาพรวมทุกอย่างแบบไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ก็ดีแค่การลงทุนดีนะครับการอุปโภคภาครัฐดีอยู่แล้วนะครับการลงทุนภาครัฐดีนิดหน่อยแต่จริงๆการเอาเงินไปแจกมากๆเนี่ยลงทุนมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ดูดีอีกอย่างนึงคือการส่งออก การส่งออกปีนี้ติดลบ ปีหน้าจะเริ่มกลับมาฟื้นแล้วอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ดีอย่างหนึ่งแต่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น พอคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเนี่ย นะครับมันอาจจะสะท้อนว่าอัตราดอกเบี้ยมันอาจจะไม่รีบลงก็ได้เหมือนกัน สำหรับตัวของอัตราดอกเบี้ยไทยนะ 2.5% เนี่ยเผลอๆถ้าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกินกรอบด้วยเนี่ย แบบอาจจะขึ้นอีกรอบไหมก็เป็นไปได้นะในรอบหน้าที่อาจจะปีหน้าจะมีการขยับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอะไร เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับก็ต้องติดตามดูกันไปอีกทีหนึ่งแต่โดยรวมเนี่ยไม่ได้เป็นภาพที่ดีต่อตัวของราคาสินทรัพย์เสี่ยงเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าโอเคดีสำหรับบางกลุ่ม ดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนิดนึงนะตลาดหุ้นไทยคือเมื่อวานนี้พยายามเหมือนจะฟื้นตัวขึ้นมาแต่ไม่ไหวครับแล้วก็ปรับตัวลงมาหลุดลงมาประชิดแนวรับนะครับที่ตัวของกรอบ สามเหลี่ยมเนี่ย เสี่ยงนะจริงๆลงมาแบบนี้คือขึ้นไปหา25วันเนี่ยแล้วไม่ผ่าน10วันด้วยซ้ำแล้วลงมาเสี่ยงหลุด แล้วพอลงมาหลุดตรงนี้ครับแนวรับด้านล่างเนี่ย ของเขามันก็จะเปิดลงมาที่โซนแถบบริเวณโลเดิมนะครับ 1,630 เนี่ยนะครับ 1,600 1,370 ก่อน แล้วก็ 1,365 ตรงนี้ นะครับ ซึ่งโดยปกติpattern สามเหลี่ยมเนี่ยจริงๆเวลาหลุดลงมาเสี่ยงหลุดทำ low ฉะนั้นเนี่ยตลาดเองเนี่ยมันเลยต้องเลือกเล่นหุ้นรายตัวมากๆเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว อีก key นึงคือเดลต้า นะครับเดลต้าตอนนี้เริ่มกดลงมาแล้วนะครับ AOT ตัวเดียวกดไม่พอเดลต้ากดลงมาด้วย แล้วเดลต้ากดลงมาในท่าที่ใกล้ๆกันกับตลาดเลยก็คือแบบเหมือนหลุดสามเหลี่ยมมาอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนหลุดสามเหลี่ยมลงมานะครับ ฟื้นขึ้นไปทำ pullback แล้ววกลงมาอีกนะและการวกลงมารอบนี้เนี่ยทำ low ใหม่แท่งแดงขนาดใหญ่ นะครับ กด low ใหม่ลงมาแล้ว นะครับประเด็นคือวันนี้ถ้าไหลลงต่อนี่กดถ่วงตลาดได้อีกฮะถ้าต่ำกว่า 75 เนี่ยถ่วงลงมาได้เยอะ แล้วมีโอกาสลงมาที่ low เดิม 72 หรือต่ำกว่า นะครับ ถ้าหลุด 70 นี้เรื่องใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยไอตัวเดลต้าเนี่ยอาจจะเริ่มถ่วงแล้ว เพราะว่าเริ่มมีรายงานแล้วว่า ปีหน้าจะไม่ได้เข้าในเซ็ต50นะฮะสำหรับตัวของเดลต้า นั้นอาจจะเห็นภาพการลดของมาได้ก่อนในช่วงสั้น นะครับ แล้วถ้าเกิดเดลต้าโดนทุบมาจริงเนี่ยตลาดเองเนี่ยแบบ Impact ตลาดเยอะนะฮะ แล้วปัจจุบันเองตั้งแต่ก่อนที่เดลต้าเขาจะ shoot ขึ้นมาดีๆนะฮะแถบๆเนี้ย นะครับที่จะแบบปรับตัวขึ้นไปโซนบริเวณเนี้ย เนี่ยประมาณแบบรวมทั้งหมดของเข้าใน SET Index ประมาณ 30 จุด นะครับถ้าเกิดว่าเดลต้ามันลงมาแล้วลงมาแบบลงมาแรงอะไรเงี้ย50 กว่าก็หลายจุดอยู่นะครับที่ตัวตลาดมันจะ Impact ไปได้ ฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวของเดลต้านิดหนึ่งนะครับมีโอกาสในการที่จะถ่วงตลาดมาได้ แต่มันก็จะกลายเป็นไงฮะกลายเป็นว่าตลาดมันลงเพราะเดลต้าหุ้นส่วนใหญ่เองอาจจะไม่ได้ลงอาจจะทรงๆมากกว่า นะครับฉะนั้นตลาดเองก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะวันนี้จริงๆก็เรียกว่ายังน่าเป็นห่วงหุ้นที่เราแนะนำกันไปตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายัง perform ไม่ดีนะในหุ้นโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาแต่ผมเชื่อว่า ขึ้นมารอบนี้มันคงไม่ได้ขึ้นไปไกลมากมายเท่าไหร่นักนะครับแม้ว่าจะมีรับข่าวเรื่องของ การปรับขึ้นค่า FT อีกใหม่รอบเราเคยคุยกันแล้วตอนที่เราแนะนำว่า ไตรมาส 4อาจจะไม่ดีแต่ไตรมาส 1จะดีเนี่ยเพราะค่า FT มันจะขึ้นสุดท้ายเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงแต่อย่าลืมว่าไตรมาส 1ไม่ดีฉะนั้นช่วงใกล้ๆงบออกช่วงในการแบบโน่นเดือนมกราเดือนอะไรมันจะมีจังหวะของการย่อลงมาอีกรอบนึงมันจะมีเรื่องความกังวลงั้นย่อมาหรืออาจจะไม่ต้องรีบขึ้นเท่าไหร่นะ ฉะนั้นเนี่ยพอเรามันดีดขึ้นไปเนี่ยโอเคเราก็ต้องเล่นเป็นจังหวะบ้างขึ้นไปก็พยายามตักขายบ้างอะไรบ้างยกเว้นแบบ2ตัวนี้ที่แบบโอเคก็คือพวกเอ็กโกราชพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยคือถือยาวเลยรับปันผลนะครับ ไม่ได้เหมือนมันไม่ได้ขึ้นหวือหวาเหมือน GPSC กัฟ บีกิมอะไรพวกนั้นฉะนั้นก็สามารถเล่นได้ อีกกลุ่มที่เรายังชอบอยู่ก็คือกลุ่มตัวของอาหารสัตว์ นะครับก็มีความพยายามที่จะดีดขึ้นไปบ้างแต่มีจังหวะของการย่อลงมาก็เป็นแนวรับนะย่อลงมาก็เป็นจังหวะของการย่อรับนะครับสามารถทยอยเก็บทยอยสะสมได้เช่นเดียวกัน นะครับ สำหรับตัวอาหารสัตว์แล้วก็วันนี้เราแนะนำตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวที่เราเคยแนะนำมาในช่วงก่อนหน้าแล้วนะครับแต่ว่าเริ่มมีสัญญาณของการที่จะค่อยๆปรับตัวขึ้นในระยะต่อไป นะครับสำหรับตัว CRC นะฮะ ไตรมาส 4 จริงมันช่วยทาง High Season ด้วย นะครับ ราคาเองก็มีโอกาสในการที่จะฟื้นขึ้นมาแนวต้านแรก 40 บาท กับโซนบริเวณ 42.5 บาท แล้วก็มีลุ้นในการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับ ท่านใดมีคำถามสามารถที่จะส่งเข้ามาได้นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับดูฟิวเจอร์กันนิดนึงครับฟิวเจอร์ของเรา S50 นะครับ Z23 bias ฝั่ง short มีความได้เปรียบมากกว่าแนวรับแรกอยู่ที่โซน 852 นะครับส่วนแนวต้านวันนี้ถ้าใครจะเล่น short นะฮะแนวต้านอยู่ที่โซน 865 เด้งขึ้นมานิดๆหน่อยๆนี่ short ได้แล้วครับผมว่าลงมาเนี่ยอยู่เนี่ย852 852 865 เป็นจุดในการเล่นนะครับส่วนตัวของทองคำก็ยังถูกทางอยู่ครับ รอบนี้เราก็ถูกทางหลายๆตัวนะแต่หุ้นอ่ะมันอาจจะยากนิดหนึ่งแต่ตัวอื่นเนี่ยเรียกว่าถูกทางหมดเลยนะ ตัวของ ทองคำราคายังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ ลุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนี่ยผมยังมอง high เดิมนะ 2,080 นะมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้อยู่แต่เอ็กนิดนึงเรามาระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัวทองคำตั้งแต่เด้งขึ้นมาเนี่ยไม่เคยมีแท่งแดงนะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมีแท่งแดงอาจจะมีจังหวะของการพักได้แล้วเมื่อวานเนี่ยทำรูปแบบคล้ายๆเป็น spinning top ซึ่งจะต้องรอการ confirm หรือการยืนยันโดยการทำแท่งแดงหนึ่งแท่ง นะครับและเป็นแท่งแดงที่ ครอบคลุมแท่ง spinning top เมื่อวานนี้ลงมาถึง low นะครับฉะนั้นวันนี้ถ้ามันทำแท่งแดง ใครใครจะ ปิดนะครับทำกำไรในฝั่งของขา long ไปก่อนแล้วรอย่อลงมาที่รับซักโซน 2010 แล้วรับใหม่ก็ได้เหมือนกันหรือจะถือไปก็ได้ครับแต่แค่ถ้าทำได้แน่อาจจะมีพักบ้างนิดนึงสำหรับตัวทองคำนะครับตัวของค่าเงินบาทยังอยู่ในฝั่งของขาที่เป็นการแข็งค่านะครับแต่ว่าจังหวะนี้มันจะมี rebound บ้างเพราะมันลงไปที่กรอบแล้วนะครับฉันก็จะมี rebound กลับขึ้นมาเนี่ยแนวต้านแรกก็35 บาทแนวต้านที่2ก็ 35.5 ไอ้ 35.2 35.3 เนี่ยขึ้นไปเป็นจังหวะการ short หมดเลยฮะใครปิดไปแล้วขึ้นมาก็ต้องเป็นจังหวะการ short ใหม่เพราะราคายังไม่ได้ยก low นะครับ ใครจะถือก็ถือต่อไปแล้วก็ profit run ต่อไปฮะทุนเรา36กว่าแถบนี้เลย นะครับ แถบนี้ 36.2 ครับ นะครับ ไม่ชัดขอหุ้นแนะนำอีกครั้ง หุ้นแนะนำ CRC ครับวันนี้ที่เราชอบนะ CRC ครับก็มีลุ้นในการที่จะค่อยๆ perform ขึ้นต่อ ราคาของ CRC ถ้ามองเป็น technical เนี่ย ราคาของเขาเองเนี่ยมันอยู่ในกรอบใหญ่ๆเนี่ยคือขา sideway นะครับ แล้วก็ราคาของเขาก็สามารถที่จะ ลงมาทำ throwback และดึงกลับขึ้นมาได้ฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการ perform ขึ้นไปในโซนด้านบนมีเยอะ นะครับก็ลุ้นในการที่จะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับสำหรับตัว CRC นะครับ คือของเรานะหุ้นแนะนำของเราหลายๆตัวถ้าลองสังเกตดูนะมันจะไม่ได้หวือหวามากมายเท่าไหร่นะแต่ว่าในช่วงที่หลังๆมันจะยืนทรงได้ดีมากแล้วมันจะไม่ loss หลายๆตัวไม่รู้หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยก่อนหน้านี้ นะครับ ตัว โรจนะเห็นไหม โรจนะ ไม่ได้ไปไหนไกลแต่ว่ายืนทรงแบบเก่งมากนะครับ ตัวไหนอีก ITC ก็เด้งมาแล้ว นะครับ AI TU อีกตัวหนึ่ง นะ TU perform เลย นะครับ นั้นเอาจริงเราไม่อยากแบบไปเชียร์ของหุ้นแบบตามกระแสผมเมื่อวานนี้โรงไฟฟ้าขึ้นนะเชียร์โรงไฟฟ้า ผมว่ามันแบบมันไม่ได้มันต้องเป็นจังหวะแบบ คือหุ้นมันไม่ได้เป็นขาขึ้นอ่ะฉะนั้นเราไปไล่ซื้อมากๆไม่ได้ครับเราต้องรอแบบจังหวะแบบย่อนิดนึง ดูทรงว่ามันแข็งแรงไหมแล้วค่อยเข้า อันนี้คือแบบว่าไอเดียผมนะในการเลือกเล่นหุ้นรายตัวในช่วงนี้ นะครับ โอเค เมื่อกี้ไปต่อที่ตัว future นะฮะตัวของ future ค่าเงินบาทไปแล้วค่าเงินยูโร ค่าเงินยูโรก็ คือมีโอกาสในการ perform ขึ้นไปในโซนข้างบนแต่มันจะมีจังหวะการย่อบ้างครับถ้ามันยังยืนเหนือโซนไปสักเนี่ยครับ925ได้โอเคฮะไม่แย่ ส่วนตัวของค่าเงินเยนยังอยู่ในทิศทางที่เรายังได้เปรียบอยู่ครับก็คือฝั่งของขา short ค่าเงินเยน ฝั่งของขาแข็งค่า นะครับก็ let profit run ต่อไปเลยฮะเรื่อยๆครับจุดในการ stop loss อยู่ตรงนี้นะครับ 149.7 ฮะสำหรับจุดในการ stop loss นะครับใครมีอยู่ก็โฮต่อไปเลยครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ดูคำถามกันบ้างนะครับ SGC นะครับ SGC cut ที่เท่าไหร่ SGC แนว cut อยู่ที่โซนนี้ฮะ 1.43 เนี่ยจริงมันจุด cut แต่ว่าจุดที่แบบต้องเอ๊ะแล้วอะนะครับคือตรงเนี้ยถ้าหลุดเนี่ยคือไม่ไหวไม่เอาจริงๆแล้วแต่จุดที่ต้องเอ๊ะแล้วคือ 1.5 ครับ 1.5 1.447 แบบนี้นะครับเป็นจุดที่ต้องเอ๊ะแล้วถ้ามันลงมาเนี่ยนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยมันเป็น10วันแล้วก็25วัน ถ้ามันจะไปต่อมันจะควรจะต้องยืน2แนวนี้ให้ได้แต่ว่าถ้ามันหลุดแนวนี้ปุ๊บเนี่ย ต้องเตรียมคัดแล้วและยิ่งถ้าหลุด 1.43 เนี่ยคัดทันทีแล้วถามว่าทำไมไม่คัดเลย 1.45 1.47 มันอาจจะลงมาหลุด 1.47 ลงมา 1.45 แล้วมันดันกระตุกขึ้นไปแต่การกระตุกขึ้นมามันอาจจะไม่ทำเหนือ 1.62 แหละ นั้นเนี่ยจุดคัดคือถ้าเอาให้ชัวร์คือ 1.43 นะครับ SPRC ก็ดูแล้วอาจจะมีจังหวะของการ rebound กลับนะราคายก low ขึ้นมาทำ high เมื่อวานฟื้นตัวขึ้นมายก low อีกครั้งแล้วราคาเนี่ยยืนเหนือ 25 วันได้ต่อเนื่องครับวันนี้ขึ้นมาติด 75 วันนิดนึงถ้าผ่าน นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นแนวต้าน 8.35 นะครับเป็นแนวต้านพอดีถ้าผ่านได้จะเปิด upside ขึ้นไปโซน 9 บาท นะครับส่วนแนวรับเนี่ย ถ้ามันจะผ่านนะมันจะย่อลงมาไม่ลึกนะครับ 8.2 นะครับ 8.1 หลุด 8 บาทนี้ต้อง cut นะครับ AUCT AUCT มีต่อก็ยังถือไปได้นะครับ แนวต้านอยู่ที่บริเวณโซน 12 บาท จำได้ตีไปก็เนี่ยโซน 12 บาทจะเป็นแนวต้าน นะครับ 2 บาทเป็นแนวต้าน มีแท่งแดงเมื่อไหร่หลุดเนี่ยหลุด 10 วันเมื่อไหร่นี้ต้องคัดนะฮะ10 วันตอนนี้ 11.1 นะครับ 11.1 ถ้าหลุดเราต้องคัด นะครับ ต้องดึงต่อไปให้ได้นะ ต้องดึงตัวต่อไปให้ได้กับแถบบริเวณโซน 12 บาท แต่เรามาลอง 12 บาทนี่เริ่มมีรูปแบบ divergence นะครับ ต้องระมัดระวังแถบบริเวณ 12 บาท โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ตลาดยังยากอยู่ แต่ผมว่าหุ้นเล่นรายตัวยังพอได้อยู่หลาย ๆ ตัวนะครับ หุ้นเราแนะนำไปก็เรียกว่ายัง perform ได้ค่อนข้างดี อย่างน้อยแข็งกว่าตลาดเยอะมากนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันได้อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ